รีวิวเครื่องสแกนนิ้วนะฮะ ZKT ห้าสิบ พัทนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะก็เหมาะการใช้งานทั่วไปนะครับการเข้าออฟฟิศนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันดูเลยนะครับอ่ะ K ZKT ห้าสิบ พัทนะครับอ่ะตัวนี้เปิดกล่องมาครับก็จะมีตัวคู่มือนะฮะคู่มือในการใช้งานตัวเครื่องนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นของของตัวเครื่องนะฮะแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นของตัวอุปกรณ์นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นสายจัมป์ครับสายจัมป์พวก ประตูนะฮะก็สามารถที่จะจัมป์สแกนนิ้วแล้วเปิดประตูได้นี่ตัวเครื่องครับผม ตัวเครื่องก็จะมีแบตด้วยนะอันนี้เป็นอะแดปเตอร์ครับอันนี้ตัวเครื่องครับก็สามารถทำงานได้โดยที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับมีแบตเตอรี่ในตัวครับก็เหมาะกับ โรงงานหรือบริษัทที่มีไฟตกไฟกระชากบ่อยๆนะฮะก็ช่วยได้ครับผมอันนี้ตัวเครื่องนะครับ K ห้าสิบ พัทนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยสวยงามเลยนะฮะ อ่ะทีนี้เราก็จะมาดูการใช้งานกับตัวเครื่องนิดนึงนะฮะอ่า ตัวปุ่มโอเคตรงนี้นะครับกดไปก็จะเป็นการเข้าฟังก์ชันเมนูต่างๆนะครับอันนี้ผมตั้งรหัสของแอดมินไว้แล้วนะครับก็ต้องใส่รหัสสแกนนิ้วเข้าไปก่อนถึงจะเข้าหน้าตั้งค่าได้นะครับอ่ะอันนี้นะครับก็เริ่มแรกเลยเนี่ยเมื่อเราได้รับเครื่องมาทีแรกนะครับต้องตั้งค่าตัว ตัวเครื่องก่อนนะครับให้มันสามารถที่จะรับ ไอ พี ได้นะครับก็อันนี้ตั้งค่าระบบนะครับก็จะมีการคืนค่าโรงงานอะไรพวกนี้นะครับอ่ะตรงตรงโหมดนี้ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเราจะไปอีกอีกหน้าหนึ่งนะครับก็กด E S C ครับออกไปนะครับก็ไปที่ ตั้งค่าอินเทอร์เน็ตนะครับอ่ะตรงนี้ครับ โอเคนะฮะแล้วก็กดโอเคเลย ครับผม อ่ะแล้วก็ตั้งค่าอินเทอร์เน็ตนะครับกดโอเคอีกทีนึงครับ อ่ะมองมองเห็นไหมเดี๋ยวผมลดแสงนิดนึง อ่ะโอเคเห็นละ นี่นะฮะกดโอเคครับผมอ่ะทีนี้เราสังเกตดูว่าอ่า ไอ พี address เนี่ยมันยังเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ อยู่อ่ะจริงๆอ่าตรง D ดี เอช ซี พี นะฮะเรา เลือกเป็น on เลยก็ได้ครับเวลาเราเสียบสาย LAN เนี่ยมันก็จะ เห็น แจก ไอ พี มาอัตโนมัตินะครับหรือเราจะ fix ไว้ก็ได้อ่าแต่อันนี้ผม แบบตั้งค่าแบบง่ายนะฮะก็ให้เสียบสายแลนไปนะครับจะได้ไม่ยุ่งยาก เสียบสายแลนไปนะครับ ปุ๊บเนี่ยเราทำการออกออกหน้าออกหน้าต่างของหน้านี้ก่อนนะครับไปที่หน้าเมนูหลักก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ ดูว่าได้ ไอ พี มาหรือยังนะครับอันนี้ยังไม่ได้นะฮะก็ น่าจะต้องออกไปที่หน้า หน้าหลักเลยออกไปข้างนอกเลยอ่าโอเคอันนี้ครับเดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีนะครับกดสแกนนิ้วครับ เป็นรหัสแอดมินนะครับ กดเข้าไปครับอ่าแล้วก็ไปที่ตัวอินเทอร์เน็ตอีกรอบนึงนะครับอ่ากดโอเคครับ กดโอเคนะฮะ กดโอเคไปตรงนี้สังเกตดูนะครับ ก็จะมี ไอ พี แจกมาแล้วทีนี้เราก็สามารถที่จะตั้งค่าเกี่ยวกับตัวโปรแกรมในของคอมพิวเตอร์ได้แล้ว ว่าตั้งค่าการทำงานว่าจะให้ตั้ง มีเวลาการทำงานเท่าไหร่ ตั้งมาสายเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะฮะ ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ เพิ่มเติมนะครับ ก็ด้านซ้ายบนนะฮะ ตรงผู้ใช้เนี่ย เห็นไหมครับ ก็มันจะมีเพิ่มเพิ่มผู้ใช้งานนะครับ ก็เพิ่มพนักงานอะไรพวกนี้ครับ ก็สามารถจำกัดสิทธิ์ได้นะครับ เวลาเวลาเพิ่มเนี่ยก็เลือกเป็นแบบ เป็นแอดมินหรือว่าเป็นพนักงานทั่วไปนะครับ เป็นผู้ใช้งานเป็นรหัสผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีลายนิ้วมืออันนี้ศูนย์ศูนย์นี่คือยังยังไม่ได้ตั้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาลองทำให้ดูนะครับ เบื้องต้น ใส่ชื่อไปครับใส่ชื่อไป ว่าคนนี้ชื่ออะไรครับอาจจะเป็นชื่อย่อ ชื่อเล่นก็ได้ฮะง่ายๆภาษาอังกฤษนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ ตรงลายนิ้วมือนะครับ ตรงที่เป็นศูนย์นี่คือว่ายังยังไม่มีบันทึกนะสามารถบันทึกได้สิบนิ้วเลยอ่ะทีนี้เราก็ใส่ไปทีละนิ้วแต่ทีเนี้ยของผมลายมือผมมันสแกนเป็นแอดมินไปละอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลอง อ่าสแกนให้ดู
ลายนิ้วมือซ้ำค่ะ
ทีนี้นะครับก็สามารถที่จะสแกนไปได้ทั้งสิบนิ้วเลยนะครับหรือใช้แค่นิ้วเดียวก็ได้ครับอ่าผมแนะนำสัก สองสาม นิ้วแล้วกันเผื่อสแกนไม่ติดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับของตัวตัวโปรแกรมนะครับ ก็เดี๋ยวลอง ไป ทำตามคู่มือดูเนาะไม่ไม่ยากครับผมอันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป เพิ่มเติมนะฮะสังเกตดูนะเวลาหน้าเมนูนะครับถ้าเป็นพนักงานทั่วไปเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าหน้า หน้าจัดการนะครับก็ต้องเป็นแอดมินเท่านั้นนะครับอันนี้ผมสแกนไปถึงจะเข้าหน้า เมนูได้นะครับก็ ก็ใช้ดีบอกต่อฮะลองหามาใช้งานดูนะครับ แซด เค ที แนะนำเลยตัวนี้ครับตัว เค ห้าสิบ พัทนะครับ ไม่แพงครับตัวราคาประมาณ สองพัน กว่าบาทนะฮะอันนี้ผมได้มาที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ